นี่ไฟแรงมาก ฮัลโหลครับ ตอนนี้ถ้าจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย บ้านผมไฟไหม้ครับตอนนี้ประมาณเกือบเกือบตีสามแล้ว ก็ จริงก็เป็นคลิปประกอบข่าวไว้ให้ประกันดูแล้วกันว่าบ้านไม่ได้เกิดต้นเพลิงบ้านเรามาจาก มาจากอู่ด้านข้างเดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่รู้อู่หรือเปล่า นี่ครับอันนี้อู่ข้างบ้านผมครับบ้านผมอยู่นี่ครับผม อันนี้เออขอแก้ข่าวนิดนึงครับคือผมยังไม่แน่ใจว่า เป็นอู่หรือเปล่าที่เกิดต้นเพลิงไหม้ครับ จริงๆก็จะถ่ายไว้เพื่อเป็นประกันนะครับผมก็ลองดูครับ ก็ตอนนี้ก็ทรัพย์สินแล้วก็พวกเอกสารสำคัญก็ขนมาหมดแล้ว ก็รอ เพลิงดับอย่างเดียวครับตอนนี้